Channel by ส้มส้ม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ส้มส้มนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไข ปัญหาที่หลายๆคนอาจจะเจอกันตอนนี้นะคะ นั่นคือปัญหาการวางเตียง แล้วเตียงหายนั่นเองนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้มันจะมีเคสคล้ายๆกันก็คือวางของแล้วก็ของมันหายไป ซึ่งอันนั้นน่ะส้มก็ได้สอนวิธีทำไปแล้ววิธีทำก็คล้ายๆกันเลยนะคะ แต่อันเนี้ยมันเป็นปัญหามาจากการที่เอ่อเรามีแพ็ค ภาคเสริม High School Year นะคะ การมีภาคเสริม High School Year เนี่ยมันจะทำให้เตียงที่เป็นเตียงมอดนะคะที่เราโหลดมาจากข้างนอกอะเวลาที่วางมันจะหายแบบนี้ ปึ๊บมันหักตังนะ แต่ว่าวางแล้วมันหาย แต่ว่าทีเนี้ย จริงๆอะมันเหมือนมันไม่ได้หายไปไหนอะแต่ว่าคือแบบสมมติว่าถ้าเราออกจากเกมแบบ save นะคะ แบบ save นะออกไปที่เมนูหลักแล้วก็บันทึกเกมแล้วออกอย่างเงี้ย เนี่ยพอ save เกมแล้วก็ออกจากเกมไปแล้วก็เข้ามาใหม่เนี่ย มันก็มีนะ มันก็ขึ้นนะ มันก็ไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าเราจะแบบแก้ไขโดยการแบบ สมมุติว่าลองไม่แน่ใจนะว่าถ้าสมมติว่าเปลี่ยนมุมอะย้าย ย้ายอะได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลบออกไปแล้วก็คือจะเปลี่ยนแบบใหม่แล้วก็ออกมาวาง มันหายหายเหมือนกันหายอยู่ดี <laughs> ก็ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละนะ แต่ว่ามันก็คือแบบเราจะเสียเวลาเข้าเข้าออกออกเกมไง มันมีวิธีแก้ง่ายกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูวิธีแก้กัน จริงๆอะถ้าเป็นเตียงที่ของ creator ที่ปัจจุบันเขายังเออมีการผลิตผลงานใหม่ๆออกมาหรือว่า คือเอาง่ายๆว่าเขายังทำงานอยู่อะค่ะ เขาก็จะมีการแก้ไขนะคะ ซึ่งอันนั้นเราก็สามารถลบอันเก่าแล้วก็ไปโหลดอันใหม่จากต้นทางที่เขาอัปเดตให้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าไหนที่เป็นเจ้าเก่าๆมากแล้วที่แบบ creator เจ้าของผลงานนะเขาเลิกทำไปแล้วอะเขาก็จะไม่มีคนแก้ให้ เราก็ต้องแก้เองด้วยวิธีนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีแก้กัน อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า มีโปรแกรม Sim Studio นะคะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ก็ให้ลบเวอร์ชันเก่าออกไปเลยนี่ ส้มก็ลบทับไปทั้งโฟลเดอร์เลยนะคะ เพราะว่าส้มติดแบบติดตั้งแบบ Portable ก็คือลงมาทั้งโฟลเดอร์นะ แล้วก็ลบ shortcut จากหน้าเดสก์ท็อปออกไปด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะไปโหลดเวอร์ชันใหม่มาลงกัน โดยมาที่หน้าดาวน์โหลด Sims โฟร์ Studio เดี๋ยวลิงก์หน้านี้เดี๋ยวส้มจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดนะคะ ถ้าเป็น Windows นะคะ ก็เลือก Sims โฟร์ Studio อันบนนี่นะคะ แต่ถ้าเลือก Mac ก็เป็น Sims โฟร์ Studio อันล่างนี่นะคะ ก็จะมีบอกเวอร์ชันส้มก็จะโหลดเป็น Windows นะคะ เพราะว่าของส้มเป็น Windows แล้วก็จากนั้นก็เข้ามานี่นะคะ มันจะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดหนึ่งจุดศูนย์ เอ้ย สิบจุดหนึ่งจุดหกจุดสาม ค่ะ เวอร์ชันล่าสุดเลย ซึ่งเขาจะมีการเพิ่มเมนูในการเอ่อ fix เอ่อ base slot เข้ามาให้นะคะ นี่วงเล็บเลยว่า High School Year แล้วก็โหลดมาติดตั้งก่อนเลยนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนเจอคำว่าเอ่อตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เราก็เลือกเอ่อกดตรงคำว่า zip ตรงนี้นะคะ เพื่อดาวน์โหลด ปึ๊บเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาตรงหน้าได Google ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งให้มันเอ่อดาวน์โหลดไฟล์ขึ้นมาตรงนี้ มาสิทำไมช้าจังล่ะ อ่ะ นี่มาแล้วนะคะ ขึ้นมาตรงนี้เราก็เอ่อกดตรงนี้แล้วก็เอ่อ show in folder ขึ้นมาได้เลย เมื่อ show in folder ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็เอ่อคลิกขวาแล้วก็เดี๋ยวนะ ดับเบิลคลิกดูก่อน โอเค มันใส่โฟลเดอร์มาแล้ว แล้วก็คลิกขวาแล้วก็แยกไฟล์ลงที่นี่ไปเลยค่ะ แล้วจากนั้นก็ลบอันที่เป็น dot zip ออกไปเลย แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ เราก็อาจจะดึง shortcut ออกไปไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเหมือนเดิมก็ได้ เดี๋ยวนะเราก็ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งก่อนปึ๊บ ดับเบิลคลิกไป อ่า อันนี้มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ เราก็คลิกขวา send to เอ่อ desktop shortcut นะคะ เพื่อให้มันไปอยู่ข้างหน้า เอ่อ นี่โปรแกรมตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อครั้งต่อไปจะได้เข้าได้สะดวกยิ่งขึ้น เราก็ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็เอ่อพอโปรแกรมขึ้นมา เราก็คลิกเลือกเอ่อ content management แล้วก็ batch fix แล้วก็ object นะคะ แล้วก็เลือกเอ่อตรงที่ fix base slot แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นวงเล็บ High School Year นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดู mod folder ของเราว่ามันอยู่ถูกไหมได้ C ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Electronic Arts The Sims สี่ mod แล้วก็โอเคนะคะ แล้วก็ backup folder เนี้ยมันจะสร้างขึ้นมาเองอัตโนมัติ ตรงนี้ก็ปล่อยมันไปก็ได้ แล้วเราก็กด run เลยค่ะ เสร็จแล้วก็รอมันโหลดค่ะ โหลดจนกว่ามันจะ fix ทั้งหมดจนเสร็จนะคะ พอมัน fix จนเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะว่ามันมี fix ไปทั้งหมดกี่อันนะคะ แล้วก็ที่ไม่ต้อง fix กี่รายการ นี่ก็จะบอกไปมั่งเลยว่า เออรายการไหนนะคะที่ fix ไปบ้างนะ แล้วก็ส่วนมันก็จะสร้างขึ้นมาเป็นอัตโนมัติอีกนะคะ ไอ้ตรง batch fix ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น backup ซึ่งส้มก็ไม่แน่ใจว่า เออมันน่าจะเก็บเป็น backup ไฟล์เก่าที่ เอ่อไม่ได้เอ่อไฟล์เก่าก่อนที่จะ fix หรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ค่ะ ก็ดูแค่อันที่มัน fix เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็แค่นี้ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ออกจากโปรแกรมนะคะ แล้วก็ปิดไปให้หมดเลย แล้วก็เข้าเกมดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่ะ เมื่อเราเข้าเกมมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มาเลือกดูเลยค่ะ ในเตียงนะคะ อันเดิมกับที่ส้มดึงออกมาเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ เป็นเตียงอันเดิมอันเดียวกันเลย ดูซิว่าวางแล้วรอบนี้มันจะหายไหมนี่อันนี้นะคะ ปึ๊บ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  อ่ะ รอบนี้หายแล้วนะคะ ก็คือรอบนี้คือวางได้แล้ว วางแล้วเตียงไม่ล่องหนไม่หายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้นะคะสำหรับการเอ่อปัญหาวางแล้วเตียงหาย ก็มาจากเอ่อภาคเสริม High School Year เนี่ย อย่างที่ส้มบอกไปแต่ต้นก็คือภาคเนี้ย ถ้าใครไม่มีภาคเนี้ยไม่เป็นไรนะ ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดว่ามีภาคเนี้ยขึ้นมาเนี่ย เตียงที่เป็นเตียงมอดจะพังทันที เพราะว่าในภาคเสริม High School Year เนี่ย เขาจะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับเอ่อเตียงขึ้นมานะคะ เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับสงครามหมอนอะไรอย่างเงี้ยที่ตีหมอนกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะคะ เดี๋ยวนะ ลองดูซิว่าถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นนี่เห็นไหมคะ แม้จะเป็นเตียงเตียงเก่านะคะ เป็น ซี ซี เก่า ก็จะมีคำสั่งที่แบบทำสงครามหมอนกันได้ด้วยนะคะ เหมือนกับเตียงใหม่เตียงที่แบบมากับภาคเสริมเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาอย่างนี้นะคะ ก็ลองทำตามอย่างนี้ดูนะคะ ได้ไม่ได้ไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ